สวัสดีครับ มาตอบคำถามนี้นะครับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ลูก หกสิบ ชัก เก้า สี่วาล์วนะครับ ตัวลูกเดิมของ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ขนาด ห้าสิบ มิลครับ เป็นเวฟตัวเก่านะครับ ชักเดิมอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหก มิลครับ ปริมาตรกระบอกสูบเดิมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่ง ซีซีนะครับ อัตราส่วนการอัดเดิมที่ เก้าจุดสามต่อหนึ่งครับ เอามาคำนวณหาเบ้าฝาสูบเดิมเป็นเบ้าฝาสูบรวมนะครับ โดยใช้ซีซีของเครื่องยนต์ตั้งหารด้วยอัตราส่วนการอัดลบหนึ่งได้เท่ากับ สิบสามจุดหนึ่ง ซีซีนะ เป็นเบ้าฝาสูบ รวมของเครื่องยนต์ครับ ใส่ลูกใหม่ขนาด หกสิบ มิลครับ ชักใหม่ ห้าสิบห้าจุดหก บวกด้วย สิบแปด นะได้ เจ็ดสิบสามจุดหก มิล เอามาคำนวณหาปริมาตรกระบอกสูบใหม่โดยแทนค่าก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ หกสิบ คูณ หกสิบ คูณด้วย เจ็ดสิบสามจุดหก หารด้วย สี่พัน ได้ สองร้อยแปด ซีซี นะครับ จากนั้นเอามาคำนวณหาอัตราส่วนการอัดใหม่นะครับ โดยเทียบกับตัวเบ้าฝาสูบเดิมนะครับ เบ้า เบ้าฝาสูบ รวมเดิมนะครับ จากโรงงาน เพื่อจะดูว่าถ้าเกิด เราใช้เบ้าฝาเดิมเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ตัว อัตราส่วนการอัดที่ได้จะเป็นเท่าไหร่ ควรเลือกน้ำมันเชื้อเพลิงตัวไหนใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ ก็แทนค่าคือ สองร้อยแปด บวก สิบสามจุดหนึ่ง หารด้วย สามจุดหนึ่ง ได้ สิบหกจุดแปด ต่อหนึ่งครับ สูงเกินไปนะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ทำการแก้ไขนะ ถ้าจะใช้แนะนำให้เป็นน้ำมัน อี แปดห้า นะครับ ซึ่งถ้าเกิดต้องการแก้ไขให้เหมาะสมนะ ถ้าเป็นน้ำมัน เก้าหนึ่ง เลือกอัตราส่วนการอัดเป็น สิบต่อหนึ่ง สำหรับสำหรับเป็นเบ้าฝาสี่วาล์วนะครับ ก็ทำเบ้าฝาสูบรวมให้ได้ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง ซีซี นะครับ ถ้าเป็นน้ำมัน เก้าห้า เลือกอัตราส่วนการอัดเป็น สิบสองต่อหนึ่ง ควรทำเบ้าฝาสูบรวมให้ได้ สิบแปดจุดเก้า ซีซี นะครับ ถ้าเป็น อี ยี่สิบ เลือกอัตราส่วนการอัดเป็น สิบสามต่อหนึ่ง ควรทำเบ้าฝาสูบรวมให้ได้ สิบเจ็ดจุดสาม ซีซี นะครับ ถ้าเป็น อี แปดห้า เลือกอัตราส่วนการอัดเป็น สิบสี่ต่อหนึ่ง ควรทำเบ้าฝาสูบรวมให้ได้ สิบหก ซีซี นะครับ ตัวเบ้าฝาสูบรวมเราสามารถ อ่า โทษทีครับ ตัวอัตราส่วนการอัดเราสามารถเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามความเหมาะสมหรือการใช้งานได้นะครับ ถ้าต้องการเซฟเครื่องยนต์ก็อาจจะลดตัวอัตราส่วนการอัดลง สมมติน้ำมัน เก้าห้า จาก สิบสองต่อหนึ่ง อาจจะเปลี่ยนเป็น สิบเอ็ดต่อหนึ่ง ครับ หรือถ้าเกิดต้องการความแรงเพิ่มขึ้นก็สามารถปรับจูนให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพิ่มอัตราส่วนการอัดเข้าไปนะครับ สมมุติถ้าเป็นน้ำมัน เก้าห้า เลือก สิบสอง อาจจะเปลี่ยนเป็น สิบสาม หรือ สิบสี่ต่อหนึ่ง ถ้าเกิดต้องการใช้ในการแข่งขันเนี่ยต้อง ปรับจูนอัตราส่วนการอัดให้สูง ให้สูงที่สุดจนกว่าเครื่องยนต์จะแกรงนะครับ สำหรับ หัวฉีดเริ่มต้นนะครับ ถ้าเป็นน้ำมัน เก้าสิบเอ็ด เลือกที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ซีซี ถ้าเป็น เก้าสิบห้า เลือกที่ สองร้อยแปด ซีซี ถ้าเป็น อี ยี่สิบ เลือกที่ สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ถ้า อี แปดสิบห้า เลือกที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ซีซี นะครับ ไปเทียบเบอร์ที่ใกล้เคียงครับ ถ้าให้ดีคือควรจะเอาไป remap ช่วยด้วยนะครับ ทั้งหมดเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ลูก หกสิบชักเก้า สี่ วาล์วนะครับ